สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ สวัสดียามมื้อแลงพี่น้อง เลิกงานครับ เอาเจ้าลำเพลินนะครับขึ้นสายไฟครับผม คุณครับ นกปลาอยู่สายไฟข้างบนนะครับ ลงมาแล้วพี่น้องลงมาแล้ว เดี๋ยวรู้เรื่องครับเดี๋ยวรู้เรื่อง เอามาสองพี่น้องมาสองคน มาสองตัวครับมาสองตัว ตัวใดสิลงก่อนน้อยเนาะ หรืออาจจะบ่ลงทั้งสองก็เป็นได้ครับพอมาดูอยู่ โตข้างล่างไปแล้วพี่น้องเหลือแต่ตัวข้างบนนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งจากหานาที กันมาสองตัวโดยมากบ่โดดครับพี่น้อง ยากอยู่สิโดด นะครับมันบินไปทางหลังคาพุ่น ฟังเสียงเจ้า ลำเพลินคู่อ่างครับขัดอ่างนูนาง นั่นนะพี่น้องสิลงอย่างบ่ได้กลับมาแล้วครับ โอกาสโดดยากเด้อครับแบบนี้กันเดียวๆบ่แน่แต่คันมาคู่นี่บ่ค่อยโดด นี่คืออุปสรรคของสายเมืองนะครับมันต่อบ่ง่ายปานใดเดะ จังหนึ่งก็ได้ยากอยู่ครับกันเจอหม้องเหนียวๆนะครับ แต่ว่าเจ้าลำเพลินบ่มีปัญหาครับบ่ขันแต่ในน้ำ เห็นบ่ครับพี่น้องสุดท้ายก็มิดซีรีครับ <laughs> เอาใหญ่ค้อนก่อนครับผม ครับใหญ่มาใส่ข้างบ้านพักเจ้าของนี่แหละพี่น้อง มันจังบ่ได้ไปไกลครับ ไม้สุดท้ายแล้วครับก้อนคำสำหรับเจ้าลำเพลินครับ มาหอดสองสามตัวบ่เหยียบจักตัวเลยพี่น้องมาหัน มาแล้วครับนี่ นกลูกแก่ครับนกนกผู้เบา ครับนกหน่อยครับไปอีกแล้วครับบ้านครับผมโอ้ มาวนเวียนแล้วก็ไปนะครับ อีกจักสามสิบนาทียังเสียวโล่งพี่น้องสำหรับ ใหม่สุดท้ายของมื้อนี้ครับผม อากาศดีครับร่มก็เลยฝึกไปนำ ใส่หมองที่เคยใส่นี่แหละครับ กำลังเหี่ยอยู่ครับ ครับเอาลงแล้วพี่น้องคำแล้วนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าโอเค สำหรับการไปซ้อมนะครับสองไม้นะครับพี่นี่สองไม้สองไม้พี่น้อง ก็มีปากมีเสียงครับพอได้ยินคาลม เจ้าลำเพิ่น นกกับบ่ท่านหาวครับนกนกอยู่ในซอยบ่ท่านหาวผมเบิ่งสิก็ฮู้แล้ว นะครับเพราะว่าคันนกมันหาวนี่มันโอ้ยเต้นใส่แล้วตัว ครับอันนี้มัน บ่ท่านหาวนะครับมามาวนแล้วก็หนี้ ครับ หมดแล้วครับแล้วธุระก่อนผมประเมิน รอบที่สี่เรียบร้อยนะครับจังสิมีเวลาเล่นเต็มที่ก็พอดีครับถ่าเจ้าบังไฟน้ำละเดี๋ยวสิพาเบิ่ง สภาพมาดีครับ หลังจากที่ออกไปเมื่อวานนี่ก็ถือว่าโอเคเด้สำหรับเจ้าบังไฟก็ได้ขนาดอยู่ช่วงลงนะครับขาแดงจนพูนเลย ครับ ขานี่แดงแห้งพี่น้องว่ามันขานกพิราบหมดแล้วครับนี่คือนกลงครับนี่เบิ่งอาการนกลงเบิ่งเบิ่งที่ขา นะครับอันนี้คือสูตรพระอาจารย์พดุง แล้วก็หลายๆท่านกับเบิ่งคือกันละมั้งนะครับ ขาแดง แดงจึงครึ่งเลยครับ แดงจนพุนมันนะผมบอกผิดนะตอนคลิปว่านะ ครับขาขาวจนพุนมันจะแม่นเนาะพี่น้องเนาะแดงจึงครึ่งเสีย นกมันลงครับนี่ใครมันอยู่บ้านนี่ก็จะปล่อยไว้ก่อนละครับ พอดีมัน อยู่นี่มันบ่มีหม่องไว้หลายเขาก็ ดูแลดีๆนะครับบำรุงเอาดินปวกดินเอียดให้กินครับ ผมสิบ่ป้อนน้ำมันตะปานะครับนกปีนี้บ่ป้อนเลยเพราะว่า ย่านนะครับย่านเป็นคือเก่า ครับสำหรับเจ้าบังไฟอ่างตลอดนะครับนี่อย่างต่ำหกคำครับมีถุงยกครับอ่าง เผลอๆมีอ่างสอนนะครับ แล้วก็ค่าล่มกะเมื่อวานนี้พอได้ฟังนะครับขัดอ่างอยู่ดิ ขัดอ่างหนุนอ่างอยู่แท้ๆนะมีหนุนนะครับมีหนุนแท้หนุนอ่างนะครับแต่ว่าขัดนี่มีห่างๆมันก็บ่ทันชัดหรอกพี่น้องนกมันลงเนาะแล้วก็นกป่าก็บ่ได้เข้าหอมต้นนะครับแค่มันปล่อยคารมตัวเดียว หมดละครับประเมินแล้วครับพอดีเขาจะเอาบ้านเขาหน้าปังมั่งอยู่บ้านหนองทรายผมอยู่ปลาจีน คือจะเอาไปทั้งสามต่อเลยครับ ประมาณกลางๆมิถุนา ผมอบรมอยู่บางพัดแล้ววันที่สิบสอง หลังจากหันหลังพี่น้อง สีว่างนะครับบัดนี้ ช่วงนี้เปิดเทอมใหม่พี่น้องเอ้ย ยุ่งคืออย่างนี้ครับยุ่งเรียนก็ได้ครับอยู่ห้องกัน คอมทำงานเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ เครื่องเปลี่ยนนี่จนว่าสีหมดครับตอนนี้ ว่ามันทำงานครับประเมินรอบสุดท้ายแล้วครบสิครบสองปีแล้วพี่น้องเร็วนะครับเนาะ ครับเร็วอยู่มื้อนี้ก็ไปส่งเอียดให้ลูกค้าอยู่สระบุรีครับ พี่พี่เจาะนะครับพี่เจาะเพิ่นโทรมาสอบถามเจ้าริวตันช่วงหนึ่งอยู่นะครับมื้อนี้มันก็แบ่งดินเอียดไปสองกิโลกรัมนะครับเดินทางแล้ว ขอบพระคุณลูกค้ากันแล้วกันครับช่วงนี้ฝนลงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านผมบ่มีแล้วเด้อบัดนี้บ่ได้บ่ได้ใส่กระสอบไว้นะครับหมายถึงว่าบ่ได้ใส่กระสอบ เอาไว้ถ่านะครับมีแต่อยู่นี่แหละสองสอบ ท่านใดอยากซื้อไปเก็บไว้ช่วงหน้าฝนก็ โทรมาครับศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า สี่ สี่ครับ สอบถามดินเอียด หรือว่าเกี่ยวถามเกี่ยวกับนกเกี่ยวกับหยังก็โทรมาได้ครับผม แต่ว่าบ่มีเก็บปลายทางนะครับเด้อสิหวังเก็บปลายทางอ่าบ่บ่มีครับเพราะว่า ผมได้กำไรกิโลละสิบบาทยี่สิบบาทนึงพี่น้องบ่ได้หยังดอกครับ คันไปเก็บปลายทางไปรษณีย์มันหักเปอร์เซ็นต์พร้อมอิหยังพร้อมโอ้ย วุ่นวายนะครับผมเลยบ่เฮ็ดแล้วก็ส่งไปตีกลับมั้งใช่ไหมครับ ก็คันท่านใดสนใจก็จัง โอนมากันแล้วกันครับ ริวตันก็ลงคือกันนะครับลงให้ลงลงครั้งแรกตัวนี้ก็ได้จดบ่คู่เลย บ่คู่บ่ขันบ่หยังบ่ปากพร้อมนะครับ คือนกลงแห้งนะครับแล้วนกก็ตื่น ตื่นตั้งแต่ผมมือผมมาหอดนะครับเท่าบัดนี้แหละ <laughs> ครับ ก็เลยบ่ท่านบังคับอีหยังมันเลี้ยงไว้ซะก่อนครับซ้ำไว้ ให้กินดินปวกนะครับนี่ ดินปวก นกตัวนี้ก็ คาร่มพ่อใส่ได้เด้พี่น้องคาร่มโอเคเด้คาร่มนี่ แต่ผมคิดว่าขันได้บ่หอยไว้ข้างนอก นะครับที่มันโล่งๆหน่อยมันสิขันเลยหน่อยแต่ว่าตรงนี้มันมันอยู่ในห้องแคบๆนะครับผมก็พยายามออกไปข้างนอกอยู่ นะครับพยายามปรับสภาพมัน ให้มันได้ชินนะครับแต่ว่าเขาเลี้ยงแบบนี้เขาต้องฝึกให้มันอยู่แบบนี้ครับ นะตัวได้ขันกับขันบ่ขันกับพิจารณาตามนั้นนะครับ ก็ต้องใส่เวลาคือว่าครับมันลงครับนกมันเดินทางมาเมื่อยปุ๊บมาเจอสภาพพวกสี่ แบบนี้นํแล้วก็เขาก็ต้อง ทำใจหน่อยครับ มันบ่คือลูกผสมเลยครับ ลูกผสมออกมาเนี่ยโอ้ยจวดจาเลยมันแล้วแต่เธอแล้วนะครับเราจะเปิดไฟนะบักจรวดทั้งเสีย ผมขอมองน้ำตีสองเปิดโทรศัพท์ผู้จ่าจัดใส่คนเลย ครับมันนั้นขึ้นลูกผสมอ่าประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สงสัยวันนี้ประมาณในวันพระนะครับเริ่มเริ่มไปนะครับแต่กับอยู่ตรงของไรกับเงยครับนั่งอยู่หน้าคอมนะปวดตาก็เลยก็ไปหาเล่นกันหน้าสนุกก็นกออกไป เหยียดเส้นเหยียดสายกันหน้าสนุกครับผมประมาณนี้ครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ